แป้งคิดว่าทุกคนก็พร้อมแล้วก็อย่างที่ทราบนะคะว่าคราวนี้เราได้ตัวนักเตะมาพร้อมนะคะก็ต้องขอบคุณทุกสโมสรที่ปล่อยตัวให้เรามาทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะแป้งคิดว่าแมตช์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก เนี่ยเป็นแมตช์ที่มีความสำคัญมีความสำคัญกับทีมชาติไทยอย่างมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่โควต้าบอลโลกเนี่ยเปิดให้เอเชียถึง แปดจุดห้า ทีม แปดจุดห้า ทีมถามว่าเยอะไหมก็เยอะขึ้นจากสมัยก่อนแต่ว่าก็น้อยมากถ้าเทียบกับ ประเทศที่อยู่ในทวีปเอเชียแล้วทุกคนก็มีพัฒนาการนะคะสำหรับเราเมื่อกี้เราได้พูดกันแล้วนะคะว่า เกมที่วันที่ สิบหก ที่เราจะเล่นกับจีนเป็นโฮมเกมของเรานะคะที่จะเล่นที่สนามราชมังคลาถือว่าไม่ได้เล่นมาสนามนี้นานและเป็นสนามใหญ่ที่ศักดิ์สิทธิ์ก็เราพร้อมที่จะสู้แลกเลือดต้องการที่จะเก็บสามแต้มให้ได้รวมทั้งการที่จะไปเยือน Singapore ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนก็แน่นอนนะคะเราต้องการเก็บรอบแรกนี้ให้ได้หกแต้มเมื่อกี้มีการพูดคุยกันแล้วแล้วก็กัปตันทีมที่จะเจอกับทีมชาติจีนในวันที่ สิบหก กัปตันทีมจะเป็นอุ้มธีราทรบุญมาทันมีสไตล์ดุดันเป็นของตัวเขาเองนะคะคิดว่าเหมาะสมมากส่วนเจชนาธิปก็จะเป็นกัปตันทีมในการที่จะไปเล่นเกมเยือน Singapore อยากจะขอกำลังใจนะคะจากแฟนบอลนะคะว่า ท่านไหนเข้ามาดูที่สนามได้ก็เชิญเข้ามาดูเลยนะคะแป้งแป้งคิดว่าเป็นอะไรที่เราทุกคน แล้วก็ทุกชาติในเอเชียอยากที่จะเข้าไปสู่รอบที่สามให้ได้นะคะเราก็เช่นกันนะคะก็แน่นอนนะคะอยู่ในรูทที่มีทีมแข็งแกร่งกว่าเราไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้หรือจีนนะคะแล้วก็ Singapore เองก็ประมาทไม่ได้นะเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะคะก็เป็นทีละรอบรอบนี้ก่อนแล้วก็รอบมีนาแล้วก็รอบมิถุนาก็หวังว่าเราจะเข้าไปสู่รอบสามถึงรอบสามแล้วอะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะคะก็ขอพลังผู้เล่นคนที่สิบสองนะคะมาร่วมเชียร์ทีมชาติไทยช้างศึกของเรานี้นะคะให้เสียงก้องกังวานไปทั่วประเทศและก็ทั่วทวีปเอเชียนะคะขอขอบคุณค่ะ